ว้าว ทุกครั้งที่คุณขึ้นเครื่องบินมันก็เหมือนกับคุณก้าวเข้าไปอยู่ในแดนสนธยา คุณเหนื่อยขนาดนั้นทั้งที่นั่งอยู่เฉยๆได้ยังไง และทำไมคุณถึงรู้สึกเหมือนหม่นหมองทั้งที่ระดับการรับรู้ของอารมณ์คุณมีมากขึ้น นั่นยังเป็นแค่เรื่องประหลาดแค่ไม่กี่อย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณระหว่างการบิน มาเริ่มกันที่เรื่องของอาหาร คุณได้ยินมุกตลกที่ว่าอาหารบนเครื่องเนี่ยย่ำแย่มาบ่อยแค่ไหนกัน นี่คือคำตอบ อาหารไม่ได้แย่ แต่เป็นที่ประสาทรับรสของคุณไม่ทำงาน เพราะอากาศในห้องผู้โดยสารทำให้น้ำลายของคุณ ซึ่งช่วยในการรับรสนั้นแห้งไป อากาศแห้งๆยังทำให้ประสาทรับกลิ่นของคุณเฉื่อยลงไปอีก ซึ่งมีผลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณรับรสได้ด้วย ไม่ต้องประหลาดใจถ้าคุณเริ่มรู้สึกกระหายอะไรแปลกๆขึ้นมาตอนอยู่บนเครื่องด้วยเหมือนกัน คุณอาจอยากกินช็อกโกแลตแท่งใดๆก่อนขึ้นเครื่อง แต่เมื่ออยู่บนฟ้าไปสักพัก ไก่ทอดสักชิ้นน่าจะตรงจุดกว่า เรื่องที่ดีก็คือ บนนั้นน่ะพวกเขามักจะมีไก่เสิร์ฟ ไม่ก็ปลา ถึงอย่างนั้นความอยากก็เป็นสัญญาณของความกระหายน้ำ ไปหาน้ำดื่มสักหน่อยนะ ผู้โดยสารจำนวนมากมีอาการปวดหัวระหว่างอยู่บนเครื่องบิน โดยเฉพาะหลังจากเครื่องขึ้น ไม่ต้องกังวล นั่นเป็นเรื่องปกติ แม้ว่าในหัวจะรู้สึกปวดก็ตาม เพราะคุณกำลังไต่เพดานบินขึ้นไปสูงยิ่งกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ในเวลาราว สิบ นาที อากาศบนนั้นเบาบางมากเป็นพิเศษ ซึ่งหมายถึงมีออกซิเจนไปเลี้ยงสมองคุณน้อยตามไปด้วย อยากรู้สึกดีขึ้นไหมล่ะ ให้เคี้ยวหมากฝรั่งหรืออมลูกอมสักหน่อยสิ หมากฝรั่งยังช่วยขจัดกลิ่นปากได้ด้วย อากาศที่ทั้งเบาบางและแห้งยังดึงเอาความชื้นทั้งหมดออกไปจากร่างกาย แล้วยังมีอาหารที่เค็มสุดๆ ใช่ สายการบินต้องเติมเครื่องปรุงลงไปในอาหาร เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกอะไรสักหน่อยอ่ะ ต้องแน่ใจว่าคุณดื่มน้ำมากๆและเคี้ยวหมากฝรั่งด้วยนะ จริงจังเลยแหละ น้ำกับหมากฝรั่งเนี่ยคือเครื่องช่วยชีวิตของจริงบนเครื่องบิน อะไรนะ เครื่องช่วยชีวิตเหรอ โอเค ว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยไม่ได้มีเวทมนต์อะไรอยู่ในหมากฝรั่งหรอก แต่มันเป็นเรื่องของการกลืน ดังนั้นพวกหมากฝรั่งลูกอมรสมิ้นท์แข็งๆเนี่ยจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงอาการหูอื้ออันน่ารำคาญระหว่างเครื่องขึ้นและลงได้ และถ้าหนังบนเครื่องบินหรือว่าเพลงฟังดูแปลกๆไป บางทีน่าจะเป็นเพราะว่าหูของคุณเนี่ยต้องการการคลีนเพิ่ม การหาวก็ช่วยได้เหมือนกัน ไปหาคำตอบของอีกปรากฏการณ์อันน่าดูชมของร่างกายที่คุณอาจประสบเวลาขึ้นเครื่องกัน เชื่อหรือไม่อากาศที่แห้งก็เป็นตัวร้ายเหมือนกันนะ สิวไม่ได้ขึ้นแค่บนผิวที่มัน บนผิวแห้งเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันต่อแบคทีเรียก็จะอ่อนแอลง รักษาความชุ่มชื้นเอาไว้ และนำมอยเจอไรเซอร์ดีๆขึ้นเครื่องไปด้วยล่ะ แต่ถ้าคุณทำตามคำแนะนำของฉันและดื่มน้ำมากๆ อย่าดื่มน้ำจากก๊อกที่พวกเขาใช้ทำกาแฟและชานะ น้ำในนั้นไม่ได้สะอาดอย่างที่คุณคาดหวัง พวกเขายังเคยพบอีโคไลในถังเก็บน้ำของเครื่องบินเลย ถ้าคุณกระหายน้ำให้ขอน้ำในขวดเถอะ คุณอาจรู้สึกเหมือนคุณกำลังจะเป็นหวัด จมูกของคุณคัด แล้วก็เจ็บคอ มีอาการจามและไอ ทุกคนก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณติดโรคอะไรสักอย่างมาจากพวกเขา ใจเย็น อาการแบบนั้นน่าจะเป็นความผิดของอากาศที่แห้งมากกว่า อากาศทำให้จมูกและคอแห้ง เลยรู้สึกเหมือนมีอาการเป็นหวัด คุณจะรู้สึกดีขึ้นหลังจากเครื่องลงจอดแล้ว หรือก็อาจจะไม่ เพราะเครื่องบินเองก็สกปรกด้วยเหมือนกัน คุณอาจจะป่วยเพราะการขึ้นเครื่องบินได้ ดังนั้นให้ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ทำความสะอาดโต๊ะรองถาดด้วยทิชชู่ฆ่าเชื้อ สิ่งที่คุณนำของกินไปวางน่ะเป็นจุดที่สกปรกที่สุดของห้องผู้โดยสารเลย แรงกดอากาศที่ต่ำลงก็จะยิ่งทำให้อากาศกระจายตัว กฎข้อนี้ยังรวมถึงสิ่งที่อยู่ในท้องคุณด้วย อ่ะใช่ เครื่องบินอาจทำให้คุณเกิดแก๊สจำนวนมากได้ แล้วก็อาจเกิดเรื่องน่าอายด้วย เอาไงดีอะทีเนี้ย เครื่องบินทุกลำมีห้องน้ำนะ คุณอาจจะอยากวิ่งไปห้องน้ำเพราะคลื่นไส้ก็ได้เหมือนกัน อาการที่ว่านี้เหมือนอาการเมารถมาก ตาของคุณเห็นความเคลื่อนไหวนอกหน้าต่าง แต่ร่างกายของคุณรู้สึกว่านั่งนิ่งๆอยู่กับที่ ข้อมูลที่ขัดแย้งกันนี้ทำให้สมองสับสน เคล็ดลับก็คือถ้าทำได้ให้เลือกที่นั่งริมหน้าต่างเหนือช่วงปีก แบบนั้นจะช่วยสร้างภาพให้สมองว่าคุณกำลังอยู่นิ่งๆได้ แต่ถ้าคุณวิ่งตรงไปยังห้องน้ำเพื่อบรรเทาอาการแก๊สในกระเพาะหรือคลื่นไส้ อย่าคิดว่าจะไม่มีใครมารบกวนในนั้นได้นะ ประตูห้องน้ำเปิดจากด้านนอกได้ด้วย โอ้ ขอโทษที นั่นคงจะยิ่งเพิ่มความเครียดที่คุณก็รู้สึกมากๆอยู่แล้ว คุณรู้ไหมว่าสายการบินจำนวนมากมีรายการหนังที่ห้ามฉาย เพราะหนังพวกนั้นอาจทำให้ผู้โดยสารเศร้าหรือมีอารมณ์ร่วมมากเกินไปได้ และไม่ใช่ว่าหนังพวกนั้นมันดูและบีบหัวใจเป็นพิเศษอะไรแบบนั้นนะ แต่เป็นเพราะร่างกายของเราประสบกับความเครียด และรู้สึกกับอะไรได้ง่ายเกินไป เนื่องจากระดับออกซิเจนที่ต่ำลง แถมเราก็นั่งอยู่ในพื้นที่แคบๆที่ความสูงเหนือระดับพื้นดิน และก็อยู่ไกลจากบ้านมาก ร่างกายของเราตระหนักได้ว่าเราไม่อาจควบคุมความปลอดภัยของตัวเองได้ ความรู้สึกอ่อนแออาจทำให้อารมณ์ของคนเราอ่อนไหว ไม่ต้องสงสัยเลย ที่ลูกเรือบนสายการบินยิ้มให้เราเสมอ โอเค ฉันพอแล้วดีกว่า อีกอย่างคุณเคยสังเกตไหมว่าหนึ่งในพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่ยิ้มแย้มน่าจะซ่อนมือไว้ด้านหลังในตอนที่คุณเดินขึ้นเครื่องกันมา คุณแน่ใจได้เลยว่าลูกเรือคนนั้นกำลังนับจำนวนผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่องอยู่ พวกเขามีวิธีพิเศษเล็กๆน้อยๆในการนับแบบนี้ อย่างไรก็ตามอย่าคิดว่าทุกคนบนเครื่องจะเศร้าจนน้ำตาไหลหรือรู้สึกไม่สบอารมณ์ไปซะหมดนะ การบินอาจทำให้เรามีความสุขขึ้นได้เหมือนกัน ขณะดูหนังคุณอาจร้องไห้ด้วยความยินดีได้เลย คุณจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงพิเศษกับหน้าจอเล็กๆนี้ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยคุณจากความเบื่อหน่าย ทำให้คุณสบาย และร่างกายก็ตอบสนองต่อความรู้สึกยินดีมากนี้ได้ โดยเฉพาะที่ระดับความสูงมากๆ ซึ่งสมองของคุณเหมือนจะไม่ทำงานนัก ใช่แล้วมันเป็นความคิดที่ดีในการใช้เวลาดูหนังบนเครื่องเพื่อช่วยให้พ้นจากความเบื่อหน่าย อย่าทำงานใดๆที่จำเป็นต้องใช้ความคิดเยอะๆ แล้วก็อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญๆ สมองของคุณมีออกซิเจนไม่เพียงพอจำได้ใช่ไหม ผู้โดยสารจำนวนมากบอกว่าพวกเขารู้สึกเหมือนเวลาอยู่บนเครื่องจะคิดอะไรไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ นั่นก็คือเหตุผลล่ะ ทัศนวิสัยตอนกลางคืนของคุณอาจแย่ลงด้วยเหมือนกัน ไม่ว่ายังไงตาก็ต้องการอากาศ บางทีอาจมากกว่าอย่างอื่นเลยด้วย กระจกตาของคุณเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่ไม่มีเลือดมาหล่อเลี้ยง ส่วนนี้รับออกซิเจนโดยตรงจากอากาศ ดังนั้นไม่เพียงแค่สายตาแย่ลง แต่ตาแห้งยังเป็นปัญหาที่พบได้โดยทั่วไปบนเครื่องบิน โยนน้ำตาเทียมเอาไว้ในกระเป๋า รวมกับทิชชู่เปียกแล้วก็หมากฝรั่งทั้งหมดนั้นไว้ด้วย ทัศนวิสัยที่ย่ำแย่ลงยังเป็นเหตุผลอีกอย่างที่ทำให้ลูกเรือหรี่แสงลงและขอให้คุณเปิดม่านบังหน้าต่างระหว่างช่วงที่เครื่องขึ้นและลงจอดตอนกลางคืน ตาของคุณจำเป็นต้องปรับให้เข้ากับความสลัวในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วแบบนั้นลูกเรือของคุณจะได้มองออกไปนอกหน้าต่างได้ด้วย เผื่อว่าฉันก็ไม่รู้สิ ถ้าเครื่องยนต์เกิดไหม้ไง ยังมีอีกเรื่องที่ทฤษฎีก็ยังไม่ได้รับการยืนยัน แต่เป็นที่เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่าหนวดเคราจะงอกเร็วขึ้นระหว่างที่บิน คุณอาจโกนหนวดมาเรียบร้อยก่อนขึ้นเครื่อง แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็จะลงจอดในอีกไม่กี่ชั่วโมงถัดมา พร้อมกับตอเครา บางคนอ้างว่าอัตราการงอกของเส้นขนขึ้นอยู่กับแรงดันในห้องผู้โดยสาร อุณหภูมิที่ต่ำหรือกระทั่งระดับความเครียดที่สูงขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าระดับความเครียดของคุณมักพุ่งติดเพดานระหว่างที่บิน การออกกำลังกายก่อนบินจะช่วยป้องกันเรื่องนั้นได้ อีกอย่างการออกกำลังกายที่ดียังช่วยชดเชยช่วงเวลาที่คุณจะต้องนั่งอยู่กับที่ ซึ่งพอพูดถึงเรื่องนี้ บนเครื่องบินเรานั่งอยู่ที่เดียวนานหลายชั่วโมงและเกือบจะไม่ได้ขยับเลย ถึงอย่างนั้นร่างกายของเราก็ยังอ่อนล้าเหมือนเราไปวิ่งมาราธอนมา เป็นอีกครั้งที่ต้องโทษอาการขาดออกซิเจน ขาของคุณอาจอ่อนแรง ซึ่งน่ากังวลมากเป็นพิเศษ พยายามลุกขึ้นแล้วก็เคลื่อนไหวไปรอบๆห้องผู้โดยสารให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณจำเป็นต้องให้เลือดสูบฉีด ถ้าคุณเดินไปรอบๆไม่ได้ อย่างน้อยก็ให้ยืดขา และนวดขากับที่นั่งของคุณ ถุงเท้าแบบรัดกล้ามเนื้อก็ช่วยได้มากเหมือนกัน อย่างน้อยก็สำหรับฉัน เฮ้ย ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เรายังมีวิดีโออื่นๆอีกที่คิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอที่อยู่ทางซ้ายหรือขวา ลองดูและสนุกไปกับมันสิ อยู่กับเราชีวิตสดใส